สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัว บ้านนิชานันนะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ครัวบ้านของเรานะคะ วันนี้จะมาต้มไช้เถ้าค่ะ ในกระทะของเรานี้ก็เป็นไช้เถ้านะคะ เคี่ยวไปสิบนาทีนะคะ ให้เปื่อยค่ะ จากนั้นเราจะใส่หมูนะคะ หมูของเรานะคะ วันนี้หมูของเราก็หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เป็นหมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็น เห็ดหูหนูค่ะ ห้าสิบกรัมนะคะ ใส่ลงไปค่ะ <laughs> ใส่ไปนะคะ เต็มกระทะเลยค่ะ ค่ะ ให้รอให้เขาเดือดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยปรุงรสค่ะ ช่วยให้เดือดเร็วโดยเอาฝาครอบหน่อยนะคะ ให้เดือดเร็ว วันนี้เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ เดือดแล้วนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลากับซอสนะคะ อย่างละสองช้อนโต๊ะเลยค่ะ แล้วก็จะมีดอกเกลือหน่อยนะคะ ดอกเกลือสักครึ่งครึ่งช้อนชาค่ะนะคะ ปรุงรสเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปแล้ว จากนั้นเราจะใส่ แครอทนะคะ แครอทก็ร้อยกรัมนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรดอกไม้จีนนะคะสิบ สิบดอกนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เคี่ยวค่ะ เคี่ยวไปนะคะ ใส่ลงไปแล้วนะแครอททำให้ให้น้ำเราสวยนะคะ <laughs> อร่อยนะคะ ไอ้แกงจืดนี่มันต้องกินหยอดนะคะ ถึงจะดี ชิมตามใจปรารถนาเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเดือดสองพุ่งก็ใช้ได้แล้วค่ะ พอไช้เถ้าเราเคี่ยวไปสิบนาทีแล้วก็เปื่อยพอประมาณนะคะจากนั้นก็จะปรุงแต่งด้วย เอ่อ เขาเรียกว่าผักเขียวสักนิดนะคะ เพื่อให้ เพื่อให้ น้ำเรามีสีสันนะคะ ผักเขียวค่ะ ผักเขียวนะคะ เดือดแล้วค่ะ เดือดพล่านเลยค่ะ <laughs> ผักเขียวแต่งหน่อยนะคะ สวยงามค่ะ นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ก็ชิมตามใจปรารถนานะคะ ใครชอบน้ำตาลอาจจะใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ อ่า จากนั้น เดี๋ยวเดือดอีกสักพุ่งก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดือดอีกสักพุ่งก็ใช้ได้แล้ว ง่ายๆค่ะ แกงจืดนะคะ สดน้ำล่องๆ อร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวตาส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ตาส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ชิมตามชอบนะคะ เอาละค่ะเดือดแล้วนะคะดับไฟค่ะ ตักเติบค่ะ เติบเลยค่ะ เติบนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะสวยงาม น้ำล่องๆนะคะสดน้ำดีค่ะ คล่องคอค่ะ อร่อยค่ะไช้เถ้ามีประโยชน์นะคะ เอาละค่ะประมาณนี้นะคะ <laughs> สวัสดีนะคะแล้วพบกันนะคะครั้งต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะ ง่ายๆค่ะ